จากปากอั้มอธิชาติตอบแล้วถูกโยงพระเอกตัวท็อปนอกใจภรรยายุค 90 ค่ะ อยู่ๆคู่ของอั้มอธิชาติและนัทมีเรียก็ถูกจับตาว่าเป็นคู่รักที่เลิกกันแล้ว หลังจากที่มีข่าวอักษรย่อมาว่าส่อแววเตียงหัก พระเอกตัวท็อปนอกใจภรรยานักร้องดังยุค 90 เพราะไปติดสาวคนใหม่ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐบันเทิง ไปสัมภาษณ์อั้มถึงประเด็นดังกล่าว ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เคลียร์สถานะชัดเจนคาเตียงกับศรีภรรยาเอาไว้ว่าข่าวร้อนมากเพิ่งรับเมื่อวาน 6 โมงนี่ 6 โมงครึ่งเองยังสงสัยอยู่เลยว่ามาจากไหน เราก็เดินทางปกติใช้ชีวิตกับนัทก็เพิ่งไปเจอกันที่บ้านนั่งกินข้าวด้วยกัน แต่อาจจะด้วยความที่ในตอนนี้ทำงานมีคอนเสิร์ต ส่วนพี่ก็ทำงานบริษัทเดินไปทางที่ต่างๆ แต่ไม่ค่อยมีเวลาเจอกันเท่าไหร่ ก็มีการคุยกันตลอด มีเวลาว่างก็ถามถ่ายกันค่ะ ไม่ได้เลิกกันแต่อย่างใด นั่งกินข้าวด้วยกันเมื่อวาน ตอนเย็นก็มีกินข้าว ซึ่งตอนเย็นก็มีข่าวออกมาว่าเลิก ในตอนนี้ไม่ได้เจอสาวอยู่ไหน แต่อยู่กับทีมกู้ภัยครับ ไม่มีอาทิตย์ที่แล้วอยู่กับไร่กาแฟ ที่ไร่กาแฟก็ไม่มีสาว ไหนที่จะทำให้เข้าใจผิดได้นะ มีแต่ชาวเขาที่เราไปดูไร่กาแฟค่ะ เราเจอข่าวลือมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็เจอข่าวอักษรย่อตลอดเวลา ข่าวที่ออกมาก็ไม่จริง ถ้าจริงก็ไม่มาหรอก รอให้อยู่หน้าปากซอยนู้น ถามว่าโกรธไหม คนรอบข้างก็โกรธมากค่ะ ควรออกหู เพราะเขารู้ว่าเรานั้นทำอะไรค่ะ ซึ่งไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ไม่ได้สัมภาษณ์อย่างแน่นอนกันแล้วกันค่ะ